เมื่อกี้เราก็กินไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาออกกำลังกายกันนะคะ การออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดก็คือการวิ่งนะคะ ซึ่งไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆเลยค่ะ นอกจากรองเท้าคู่เดียวก็สามารถวิ่งได้แล้วนะคะ ถ้าใครไม่สามารถออกกำลังกายด้วยการวิ่งได้นะคะ ก็สามารถหาวิธีการออกกำลังกายอื่นได้ค่ะ เช่น การเดิน การเต้น การปั่นจักรยาน คาร์ดิโอค่ะ
วอร์มร่างกายก่อนนะคะ เพื่อลดการบาดเจ็บในการวิ่งค่ะ การวิ่งเราจะวิ่งเท่าที่ไหวนะคะ ถ้าเราฝืนร่างกายอาจจะทำให้ร่างกายเราบาดเจ็บได้ค่ะ หลังจากการวิ่งเสร็จการ cool down ก็สำคัญไม่แพ้การ warm up เลยนะคะ ประโยชน์ของการ cool down ก็คือช่วย ลดการบาดเจ็บ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อจากความตึงค่ะ
การออกกำลังกายควรทำอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อย ห้า วันต่อสัปดาห์ ครั้งละ สามสิบ นาที จะทำให้ร่างกายแข็งแรง และระบบต่างๆภายในร่างกายมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ